ภาษาอุทัยง่วง ของมักแค่ก็เลย
มักอะไรก็ใส่ไป
มักไงก็ใส่ไป
ผัดอุ้ยปุ้ยบ่ห้องนะ
นะคะ จริงได้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจนุ่นสาวอุทัยวันนี้เราอยู่ครัว ที่โคกหนองนาคือเก่านะคะวันนี้ที่จริงนี่นั่นนี่นะคะนั่นเขากำลังการอยู่ตอนนี้
ค่ะบ่ได้ค่ะบ่ได้
ท่านบ่ได้เลยอยู่ครอบครัวต้องอานั่นเขานะมื้อนี้คือจะเขาจะเมนูอย่างมื้อนี้กินอาหารไทยเนาะมื้อนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย แม่น ผัดเอ่อผัดเผ็ด ให้เป็นหมูใส่หน่อไม้หน่อไม้เนี่ยแล้วที่เข้าไปหานะ
นี่หน่อไม้ที่อีลาไปหานะคะ ทุกคนวันนี้เฮาซีเอสเมนูก็คือเป็นผัดเผ็ดหมูใส่หน่อไม้เนาะซื้อมาเนาะผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูนะคะนั่นคือการนะคะวันนี้กำลังกำลังตำ อันเคิร์งมันนะคะ ก็คือมีกระเทียมกับมะมะเผ็ดนะคะ แล้วในกระพัดนะคะ ทุกคน <laughs> ที่ดุยกับมาจามใส่ได้ย่างไก่ก็ได้ นี่นะเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ มีฮอตสตอด้วยนะเพื่อนจะกินด้วยสิพัดใส่กันเลยทุกคน
ใส่หมูใส่ลูกชิ้นใส่สะตอแล้วก็หน่อไม้
เห็นสตอด้วยเห็นสตอด้วย แล้วกันหน่อไม้ <laughs> จองสำเนียงอะไร ตำกระเทียมพริกแล้วแล้วก็คือนั่นจะใส่พริกแกงเลย
ใส่
แกง
แกงผัดเผ็ด
พริกแกงผักเผ็ดเลยเนาะ
สำเร็จรูปเลย
อันนี้เป็นสูตรนั่นจะใส่แบบนี้
แล้วก็โขลกเข้าไปนี่
นี่เนาะ
โขลกไปเลยนี่ให้มันละเอียด
ใส่หมดอยู่ป่ะคะนั่นๆเอาใส่เครื่องนึงติ
มันจะได้เป็นแบบนี้
เทน้ำมันใส่แล้วก็ดูขั้นตอนแรกเขาเทน้ำมันแล้วก็บัดนี้สั่งเจียวเครื่องแกงใส่เนาะแล้วก็ใส่หมูใส่ลูกชิ้นนะคะ
แม่น เกลือแล้วนี่
มามันนี้เข้าครัวแบบซอยนั่นๆนะคะโอ้โห ซอยด้วยยูเพิ่มนะคะ หอม
หมดแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบคนไทยนะกินอาหารไทย วันนี้เราจะปรุงนะคะก็จะใส่มีผงนัวใส่แล้วก็ใส่ผงปรุงรส นี่ใส่ซอสหอยนางรม ใส่น้ำตาล
เอาเครื่อง
ใส่ลูกชิ้นเลยค่ะทุกคน เวลามักลูกชิ้นเราก็เลยต้องขอใส่ลูกชิ้นพร้อม
โอ้ย
หน่อไม้โคกเขาเอง
ทำไมค่ะ
หอมขนาดค่ะทุกคนวันนี้ใส่โหระพาแล้วกะ แล้วกินได้เลย ทุกคนวันนี้ใส่สตอนะคะนั่นกองหมักนั่นนะคะ
ของมัก ของมักแต่ละคนนะ
กองหมักก็เลย
มักอะไรก็ใส่ไป
มักไงก็ใส่ไป
ผัดอุ้ยปุ้ยบ่ห้องนะ
นะคะ
อืม
นี่ เรียบร้อยค่ะทุกคน ไปซิมกันค่ะทุกคนวันนี้ปะนี่ทุกคนค่ะนี่แล้วได้พัดอันนี้เฮาเรากับมื้อนี้นี่ มีพี่น้องมากินข้าวนำนะคะก็คือ
บ้าวไทยครับ
ลุงจอยเองบ้าวผู้ไทยใจบ้าปูเทานะคะ
บ้าวไทย
นี่วันนี้มีหลากหลายเมนูเลยนี่พัดอันนี้เฮากันแล้วแล้วก็คือ เป็นพัดหน่อไม้อยู่คงนางนาเขาเองเนาะนั่นเนาะแล้วก็มีตำหุ่งคือเก่าตำหุ่งปิ้งไก่ปิ้งป่าคือเก่ามาเด้อนะคะมากินน้ำกัน
นี่เป็นแนวแซ่บๆพี่น้อง
มากินน้ำกันครับฝีมือนาศาสตร์ได้นี่
อืมเป็นแต่แซ่บ
เมนูถนัด
นี่มาอีลาซิมอันอันนี้ก่อนนะคะพันได้ซิมเลยว่าแซบบอนะคะซิมพัดซอยด้านอยู่หน่อยนึงนะคะไม่ได้กินข้าวเจ้านะคะ แต่ก็ยังสิเป็นง่วมตำหุงไม่ได้ว่าเขาง่วม
งาม
ภาษาอุทัยง่วม
แต่ว่า
งาม
สิเป็นง่วมอยู่เด้อนะคะ
แม่ม
อืม
ที่ได้ขอสูตรนะนันอยู่สูตรลองมาดู
แซ่บไปก่อน
มานาสีนุ่นสาวภูไทยพี่น้อง อบอุ่นนะครับพี่น้อง อยากกินเพื่อก็ได้กินพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ปิ้งป่าพี่น้องตำมะฮุ่งก็มีพี่น้องเอ้ยอบอุ่นขนาดกับพี่น้อง
นัสาคือแสบแล้วยกโปอย่างเดียวตอนนี้คือ
ยกโป้อย่างเดียวเมียของเขา
กำลัง กำลังแสบเลยนะคะ คุณยายก็มานำเด้นี่คุณยายเพื่อกิน
จ้ามาเด้อกินข้าวเด้อครอบครัวใหญ่เด้อนี่
ปิ้งป่า
เออพี่น้องต่างประเทศกรุงเทพกรุงไทยก็มากันเด้อมากินข้าวกัน
ค่ะทุก ค่ะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวอีลาขอตัวกันเด้อจังไหนกับฝากกดไลค์แล้วกดติดตามเพจสีนนท์สาวอุทัยเด้อจ้าคุณฟ้ากระห้องแล้วต้องขอตัวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกคนขอบคุณค่ะได้อย่างกินแรงไอลืมคอมเมนต์บอกกันเด้อบ๊ายบาย
หาเสียงฟ้าดัง